พี่จะพูดคำหนึ่งในการวางแผนเกษียณนะ
ค่ะ
ไม่ว่าทำงานอะไรก็แล้วแต่
อืม
เงินที่มากที่สุดในการเกษียณคือเงินที่เติมทุกเดือนทุกปี
อืม
แปลว่ามันคือเงินต้น
อ่ะ
คือต่อให้ผลตอบแทนมันแย่มากๆอย่างไม่บวกเลยหรือบวกแค่ 1-2%น่ะ แต่เราเติมเงินในทุกเดือนทุกปีอ่ะคุณเกษียณได้
ก็คือวินัยในการออมนั่นเอง
แต่ถ้าคุณเติมน้อยอ่ะแล้วคุณคาดหวังให้มันโตปีละ 10%น่ะ คุณอาจจะเกษียณไม่ได้เลยนะเพราะว่าแปลว่าเราไปรับความเสี่ยงที่ทั้งกำไรและขาดทุนมากขึ้นก็เป็นความเสี่ยงอีกแบบหนึ่ง ที่ควรแผนไว้แล้วกันสำหรับการออกมาเป็นแบบฟรีแลนซ์เป็นเจ้าของหรือว่าอะไรก็ตามพี่ว่าสำคัญในเรื่องของมุมของการเงินนะ แต่อีกมุมหนึ่งก็คืออยู่ที่ว่าคุณจะไปไหนต่อ
อ่าใช่
อันนี้สำคัญสุดคือเป้าหมายและชีวิตแล้วว่าจะไปไหนต่อ
อืม
ซึ่งทางเลือกของคนส่วนใหญ่ก็ ออกมาเก็บแล้วก็กลับไปทำงานประจำ
อ่า
หรือไม่ก็ไปฟรีแลนซ์หรือไม่ก็ทำธุรกิจ
นะสุดท้ายก็คือมันก็กลับมาที่ว่าแล้วเราจะหารายได้ยังไง
อืม อืม
มันอาจจะแค่ไม่ใช่ way เดิมแต่ว่าเป็น way ใหม่
ใช่ใช่ใช่
แค่นั้นเอง